ตอนนี้ก็จะมาดู ลูกกบนะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงแบบ ซื้อคุณตาซื้อมาสองกิโลเนาะแล้วก็จะเป็นผักตบ เห็นไหมไปดูทางนู้นเลยครับคุณผู้ชม พี่เตย คุณตาก็จะเอาตัวนี้มากั้นไว้นะครับ ไม่ให้มันออกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม กบเนาะเลี้ยงกบด้วยคุณผู้ชม เห็นไหมคุณผู้ชม มันมันก็จะยังเล็กๆอยู่นะครับ เพราะว่าก็จะซื้อมา แค่นี้แหละครับคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้ มันจะได้แบบ คุ้มถ้าซื้อมาเป็นตัวมันไม่คุ้มนะครับ เห็นไหมครับ กบน้อยตัวเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหมครับนะ มันกระโดดอยู่นะคุณผู้ชมเห็นไหมครับ กบนะครับ กบดำๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะครับ ดูครับดู เป็นลูกออสก็มีนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น โซนลูกออสแต่ว่าตรงนี้นะมันก็จะมาอยู่นะครับ หางมันก็กำลังจะขาดนะคุณผู้ชมเนาะ โอเคครับ มาดูกันนะครับท่าน อาหารก็เมื่อเช้านี้ก็คุณตาให้ไปแล้วนะครับ ซื้อมาสองร้อยบาทเนาะก็จะได้เป็นสองกิโลเฮ้ยไม่ใช่พูดผิด อีกตัวหนึ่งน่ะ กิโลละสองร้อยนะครับ ก็จะเป็นสี่ร้อยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นฟืนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันโตอีกทีก็จะแจ้งอีกแล้วนะครับ ก็จะแจ้งแบบว่าทำคลิปก็ก็แก๊กๆนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ก็จะมาถ่ายแบบ เลิศๆให้ทุกคนดูเนาะ เห็นไหมครับ ตะกี้น่ะมันจะมีนกป่าอยู่ตรงนู้นน่ะ เกาะสายไฟเต็มไปเลยครับคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้วนะครับ กันไว้ไม่ให้นกหรือให้อะไรให้กาหรือให้อะไร มากินนะครับ ให้ไก่อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ ดูกบอีกแล้วก็จะไปดูอันอื่นนะครับ มีแค่นี้แหละครับ สัตว์เลี้ยงของเรา จะมีไก่ มีห่าน มีกบ คุณตาว่าจะเลี้ยงปลาดุกนะครับ มีแมว มีสุนัข มีวัว ทีนี้ก็จะเลี้ยงควายแต่ว่าขายควายไปแล้วนะครับ แค่นี้คือน้องแมวเหมียวนะครับ แมวเหมียวแมวเหมียวแมว เห็นไหมครับ ทักทายแล้วอ่ะอู้ทักทายแล้วครับ ปลูกน้อยหน่านะครับ นี่ก็จะเป็นแบบสวนเล็กๆหย่อมๆนะครับก็จะเป็นสวน เล็กๆนะครับ ที่นี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นตอนยามค่ำคืนนะคุณผู้ชมมันจะสวยมากเลยนะครับ ตะกี้น่ะมันจะมีนกอยู่ตรงนั้นนะครับ เต็มไปเลยนะตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีนกเลยเพราะ ฝนตกเนาะ นี่นะก็กำลังทำ แบบอันนั้นเนาะครับ ต้นมะพร้าว มีมะละกอด้วยนะครับคุณผู้ชม มะละกอเนาะ มะละกอนะครับปลูกเองนะคะไปซื้อที่คลองถมต้นละห้าบาทสิบบาทมาปลูกอันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ ญาติเอามาให้นะครับแล้วก็จะเป็น แบบว่า มัสซิดาหรือว่าฝรั่งนะครับ แซ่บแซ่บอร่อยมากครับคุณผู้ชมจ๋า ปลูกเองก็จะหึงแล้วเกิดมาก็เห็นเลย นั่นนี่ลูกสุกกำลังสุกแล้วครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยน่ากินไหมคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมนี่ไงคุณผู้ชมครับ เก็บไปเลยครับคุณผู้ชมอุ้ย ดูสิครับคุณผู้ชมล้างก่อนนะครับแล้วค่อยกินเนาะ เราก็จะมาล้างแล้วเราก็จะมากินนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยน่าทานมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมน่าทานมากครับ อืมอร่อย บ๊ายบาย